กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอัปเดตข่าวสารช่วงบ่ายแก่ๆนะครับกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวผ่านทาง EasyYukhon แล้วก็ทางเพจจาม .com นะครับวันนี้ออกสตาร์ทสัปดาห์ใหม่นะครับเชื่อว่าหลายท่านเองก็เฝ้าติดตามการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับในประเทศไทยของเราสรุปแล้ววันนี้ติดเชื้อ2คนแล้วมีผู้เสียชีวิต1คนนะครับผู้เสียชีวิตที่ว่านั้นเนี่ยเป็นการเสียชีวิตที่จังหวัดชุมพรตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นแล้วนะครับที่สาธารณสุขจังหวัดชุมพรได้ทำการแถลงกันไปนะครับคุณผู้ชมส่วนคนที่ติดเชื้อ2คนวันนี้คนหนึ่งเป็น state quarantine นะครับกลับมาจากต่างประเทศตรวจเชื้ออยู่ในสถานกักกันตัวและอีกคนหนึ่งก็มีประวัติไปสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้นะครับส่วนมาตรการคลายล็อกในระยะที่3ต้องรอติดตามข้อเสนอแนะจากการประชุมโดยสมช.วันพุธที่จะถึงนี้และการพิจารณาในที่ประชุมสบคในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าจะมีการพูดถึงรายชื่อหรือว่าลิสต์รายชื่อของธุรกิจที่อาจจะสามารถกลับมาให้บริการได้ไม่ว่าจะเป็นหมอนวดแผนโบราณ หรือ สนามมวยหรือเป็นโรงหนัง หรือเป็นสวนสนุกนะครับเริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องรอติดตามนะครับเช่นเดียวกับเคอร์ฟิวรอการเสนอโดยสมช.วันพุธนะครับว่าจะ เพิ่มเป็นเที่ยงคืนจนถึงตี 4หรือว่าจะตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึงตี 3นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่ากันที่ข้อเสนอการต่ออายุพรกในเดือนมิถุนายนนี้รอฟังในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะยังคงพระราชกำหนดการบริหารราชการฉุกเฉินนะครับไปต่ออีก1เดือนในเดือนมิถุนายนนี้หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้เป็นข่าวสารในเบื้องต้นนะครับส่วนเรื่องของการเยียวยาคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสัปดาห์นี้กันสักหน่อยนะครับถามคุณผู้ชมแล้วกันนะครับว่าได้รับเงินกันแล้วหรือไม่ส่วนกลุ่มสีเหลืองถ้าท่านผูกบัญชีหรือว่าทำพร้อมเพย์เสร็จนะครับท่านก็รอรับเงินในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้วันอังคารเป็นวันตามรอบในสัปดาห์ที่ระบบเนี่ยเซตเอาไว้นะครับว่าจะให้โอนกลุ่มสีเหลืองเนี่ยเป็นหลัก นะจะให้โอนกลุ่มสีเหลืองเป็นหลักก็คือจะโอนทุกวันอังคารจนกว่าที่จะได้รับเงินนะครับคุณผู้ชมครับ มีคุณผู้ชมถามมาว่าฝากคุณยุคลติดตามเยียวยาเกษตรกร มาตรา 33 ด้วยค่ะได้ครับคุณผู้ชมครับโอเคนะเอาเรื่องเยียวยา 5,000 บาทของกระทรวงการคลังก่อนนะครับเราไม่ทิ้งกันเนี่ยเบื้องต้นนะครับ กระทรวงการคลังแจ้งผลมาว่าจ่ายครบแล้วนะครับ15ล้านคน จ่ายแล้ว15ล้านคนนะผู้ผ่านสิทธิ์15ล้านจ่ายแล้ว15ล้านคนตอนนี้มีอยู่2กลุ่มนะฮะที่น่าเป็นห่วงกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่อยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์เนี่ย 240,000 คนตอนนี้ เอาให้ชัวร์ที่สุดนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปที่ธนาคารเลยนะครับไปที่ธนาคารกรุงไทยหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมแต่ให้ผมแนะนำผมว่าไปที่ธนาคารกรุงไทยน่าจะรู้เรื่องมากกว่านะครับคนที่ อยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์แล้วยังไม่มีใครติดต่อมาสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยนะครับจะ ออกหน้าไหนคือได้หรือไม่ได้ก็ไปยื่นหลักฐานที่ธนาคารกรุงไทยคือท่านเป็นกลุ่มท้ายแถวละคือเป็น 1% สุดท้ายอ่ะ เป็น 1% สุดท้ายที่กระทรวงการคลังเขานิยามไว้นะครับว่าจะรีบเคลียร์ 1% ตรงนี้ 240,000 คนเนี่ยนะครับให้แล้วเสร็จภายในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วก็คือวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับโอเคนะไปที่ธนาคารกรุงไทยดีที่สุดส่วนกลุ่มสีเหลืองนะครับผมย้ำตรงนี้นะว่าท่านได้เงินอยู่แล้วนะอยู่แค่เพียงการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จเท่านั้นนะครับกลุ่มสีเหลืองท่านได้เงินแน่ๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงเนื่องจากระบบเซตเอาไว้ในเบื้องต้น ว่ากลุ่มของท่านเนี่ยนะครับจะมีการ refresh นะครับในการรับเงินเนี่ยทุกวันอังคารทุกวันอังคารก็จะ refresh ทีนึงว่าคนที่อยู่ในกลุ่มสีเหลืองเนี่ยผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยัง นะฮะผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังโอเคนะ ทีนี้พอกลุ่มเก็บตกนะครับเดี๋ยวรอฟังความชัดเจนในสัปดาห์หน้านะครับรอฟังความชัดเจนในสัปดาห์หน้าคุณอุตมะเริ่มพูดถึงแล้วนะครับว่าหลังจากที่จ่ายอีก 240,000 คนเนี่ยนะครับจนแล้วเสร็จและกลุ่มสีเหลืองภายในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับสัปดาห์หน้าจะเริ่มมาตรการช่วยเหลือกลุ่ม 1,700,000 คนและอีก 2,400,000 ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นผู้ตกหล่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะถือทั้งหมดใน14 ล้าน5แสนคนนะครับ ในที่นี้จะแยกมา2 ล้าน4ซึ่งเข้าไม่ถึงมาตรการไหนเลยนะครับจะมี2 ล้าน4กับ1 ล้าน7ที่ตกหล่นที่กรอกข้อมูลแล้วไม่ผ่านตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องหรือไม่พบฐานข้อมูลในทะเบียนราษฎรนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีกลุ่มล้าน7กับกลุ่ม2 ล้าน4รอในสัปดาห์หน้า ส่วนกลุ่มเปราะบางนะฮะกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะก็จะต้องไปหาเงินกู้มาเพิ่มให้เขาเพื่อช่วยเหลือประมาณ13ล้านคนจะเข้าที่ประชุมครม.น่าจะในวันพรุ่งนี้เลยนะฮะ กลุ่มเปราะบางก็จะมีเด็กไม่เกิน6ขวบผู้ชราผู้พิการ แล้วคนไร้บ้านนะครับที่ถามมันเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะครับว่าจะได้อะไรไหมผู้พิการผู้ไร้บ้านคนชราหรือว่าเด็กเนี่ย รอฟังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะฮะ รอฟังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้เมื่อกี้ผมข้ามไปกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์แล้วถูกยัดเยียดว่าเป็นหัวหน้าเกษตรกรเป็นมาตรา33หรือว่าเป็น เป็นผู้ค้าออนไลน์ทั้งที่เราไม่ได้เป็นเนี่ยนะครับท่านก็ต้องไปติดต่อที่กรุงไทยนะครับเอาบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงและหลักฐานการประกอบอาชีพที่แท้จริงของท่านเนี่ยไปยืนยันโดยเฉพาะรูปถ่ายแบบเนี้ยนะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้สิทธิ์นั้นคืนนะครับอันนี้เป็นหลักก่อนนะอันนี้เป็นกลุ่มของเยียวยาโดยกระทรวงการคลัง ล่าสุดวันนี้คุณอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็เพิ่ง คิดวาทกรรมใหม่นะฮะจากที่บอกว่าเราไม่ทิ้งกันเฟสแรกเนี่ยเกือบจะสมบูรณ์แล้วแต่ก็ยังไม่ทิ้งกันนะจะต้องไปหามาตรการเนี่ยนะครับมาดูแลพี่น้องประชาชนทั้งการประกอบอาชีพหางานทำแล้วก็อุ้มกันไปในยุคโควิดที่กัดกร่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยและการทำมาหากินของพี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับก็บอกว่าก้าวต่อไป เราไม่ทิ้งกัน เข้าใจคิดคำนะฮะคุณผู้ชมครับคือเวลาคิดแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้ได้ตามที่คิดคำพูดออกมาด้วยเพราะคำว่าเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับความหมายมันชัดเจนมากตรงไปตรงมาก็คือเราอย่าทิ้งกันนั่นแหละว่ากันง่ายๆนะฮะเราอย่าทิ้งกัน ทีนี้ มากลุ่มไหนต่อประกันสังคมเนี่ยไว้ท้ายเลยนะฮะเพราะมีเรื่องจะพูดพอสมควรมากลุ่มเกษตรกรก่อนนะฮะกลุ่มเกษตรกรเนี่ยนับตั้งแต่การจ่ายเงินเมื่อวันที่15พฤษภาคมนะจนถึงวันที่25ก็คือวันนี้แหละ25พฤษภาคมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจ่ายเงินไปแล้ว4,700,000 คนนะครับ จ่ายเงินไปแล้ว4,700,000 คนโดยประมาณคาดว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะจ่ายได้สักประมาณ2ล้านกว่าคนติตะว่า4 ล้าน 7บวก2ล้านกว่าเนี่ยนะครับก็ให้ไปอยู่ที่ประมาณ7ล้านคน นะให้ไปอยู่ที่ประมาณ7ล้านคนภายในวันศุกร์นี้ นะครับคือตอนแรกอาจจะบอกว่า10ล้านเนี่ยแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้และตัวเลขเนี่ยมันยังไม่เคลียร์หมดนะเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่เดี๋ยวกลุ่มปัญหาของเกษตรกรเนี่ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเอาตรงนี้ก่อนตอนนี้จ่ายไปแล้ว4 ล้าน 7เดี๋ยวน่าจะจ่ายประมาณ2ล้านกว่าภายในสัปดาห์นี้ภายในศุกร์นี้แหละก็จะตัวเลขจะไปนอนอยู่ที่7ล้าน ส่วนอีก3ล้านที่เหลือล่ะเพราะว่าเตรียมเงินเอาไว้ 150,000 ล้านเตรียมเอาไว้สำหรับ10ล้านคนนะครับอีก3ล้านที่เหลือไปอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมครับกลุ่มแรกก่อนอันนี้ผ่านแล้วนะแต่ว่าบัญชีไม่มีบัญชีอ่ะ คือมีพี่น้องเกษตรกรหลายคนนะครับได้รับการช่วยเหลือ 15,000 บาท3เดือนเนี่ยนะครับแต่ท่านไม่มีบัญชีเพราะนั้นเนี่ยช่วยไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านหน่อยนะ สิทธิ์ของเกษตรกรหรือว่าปศุสัตว์หรือว่าประมงเนี่ยนะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ และถ้ายังไม่ได้ใส่เลขบัญชีหรือว่ายังไม่มีบัญชีเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธกสนะ ถ้ามีบัญชีธกสระบบมันจะโอนให้อัตโนมัติเลยนะครับท่านเข้าไปที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรนะครับแล้วท่านก็เอาบัญชีธนาคารอะไรก็ได้กรอกลงไปนะอันนี้ เห็นว่าค้างอยู่ประมาณ 400,000 กว่าคน 400,000 กว่าคนนะครับอันนี้กลุ่มแรกที่มีปัญหาอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ระหว่างการรอ นะอยู่ระหว่างการรอก็คือรอให้มีการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนให้แล้วเสร็จ นะตรวจสอบการขึ้นทะเบียนให้แล้วเสร็จนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยในปีเพาะปลูกที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำไร่ทำนาเนื่องจากว่าฤดูแล้งมันแล้งจริงๆช่วงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนนะครับรีบไปเพาะปลูกให้ได้ภายใน15วันแล้วก็ไปยื่นขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยก็รอเก็บตกกันอยู่สำหรับคนที่ไม่มีทะเบียนตั้งแต่ต้นนะครับคุณผู้ชมครับส่วนใครก็ตามนะครับทำอะไรก็ตามแต่ทุกวิถีทางเราพูดง่ายๆแบบนี้ดีกว่าก็ยังไม่ผ่านก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์เกษตรกรสักทีเนี่ยนะครับเขาเปิดให้ไปอุทธรณ์นะจนถึงวันที่5มิถุนายนนี้ เปิดให้อุทธรณ์อุทธรณ์ในที่นี้ไม่มีอุทธรณ์ผ่านเว็บไซต์นะครับต้องไปแสดงตนด้วยตนเองนะครับยกตัวอย่างเช่นที่เกษตรอำเภอที่ปศุสัตว์ที่ประมงนะครับหรือสำนักงานหม่อนไหมอะไรแบบนี้นะครับมีประมาณทั้งหมด8ที่นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคนะอันนี้เป็นกลุ่มเกษตรกร นะครับ ไม่รับการคืนสิทธิ์ไปธนาคารกรุงไทย แล้วยังจะได้หรือเปล่าหรือทางออกสุดท้ายแล้วคะ ก็ อย่าพูดถึงขนาดว่าเป็นทางออกสุดท้ายเลยแต่ผมคิดว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะตอนนี้คือเวลาคุณผู้ชมไปเนี่ยนะฮะฟังผมดีๆนะเอาบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับแล้วก็หาหลักฐานการประกอบอาชีพของตนเองให้ชัดเจนเสียนะครับเช่นรูปถ่ายใบเสร็จหรืออะไรแบบนี้นะครับไปยืนยันและอธิบายกับเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยให้ชัดเจนเลยนะว่าฉันเนี่ย นะถ้าพูดตามผมได้นี่พูดเลยนะครับว่าฉันไม่ใช่หัวหน้าเกษตรกรให้ไปสาบานให้ไปตายโหงตายหาที่ไหนก็ได้ นะฉันเป็นคนประกอบอาชีพนี้จริงๆนะ <coughs> ถ้าพูดกันขนาดนี้แล้วไม่เชื่อเนี่ยนะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงละมันต้องได้คุณผู้ชมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับนะถ้าเราไม่ได้เป็นเกษตรกรลุยครับแต่ถ้าเราเป็นเนี่ยก็อย่าไปแอบอ้างโอเคนะ เราสู้กันมาขนาดนี้หลายคนก็เริ่มได้เงินละหมายถึงเกษตรกรเริ่มอุทธรณ์วันไหนใช่ไหมครับเริ่มได้เลยครับนะคือตอนนี้เนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการมาเป็นเดือนแล้วไงเกษตรกรเนี่ยคือถ้าเราทำปรึกษาวิธีการไหนก็ตามแต่เราก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับทีนี้ก็ต้องเริ่มติดต่ออุทธรณ์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับจะมีไปจนถึงวันที่5มิถุนายนนะสำหรับอุทธรณ์ของเกษตรกร นะครับกลุ่มที่ยัดเยียดให้เป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วคะ ก็อย่างที่ผมบอกเอาบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงหลักฐานที่ยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับไปที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยนะ